สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับน้ำพริกปลาร้าแล้วก็อันนี้ก็เป็นติดใจไอซุปใบมะขามค่ะ คืออร่อยมากชอบมากก็เลยทำอีกนะคะ แล้วก็มีปลาดุก ปลาดุกย่าง อืมปลาดุกย่าง แล้วก็มีต้นหอมลวก มีสะเดาลวกค่ะ ใบสะเดาลวกมิ้นยังไม่เคยกินเลยนะใบสะเดาลวกเนี่ยเคยกินแต่ดอกมัน เคยกินอามิ้นเคยกินอยู่แต่ว่าเคยกินแบบย่างไฟอะค่ะ เคยกินแบบย่างไฟแบบลวกมิ้นยังไม่เคยกินแล้วมีแบบสดด้วยไม่รู้กินได้หรือเปล่า แล้วก็มีลูกเนียงนะคะ นี่เลย ชวบเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ คือรสชาติคือแบบ ชอบมากอะ นี่ อันนี้คือใส่พริกป่นแล้วนะคะ คือหอมมาก เป็นปลาที่แบบคือหอมสุดๆแล้วก็ปลาร้าก็หายากมากหมายถึงว่าตัวตัวปลาร้านะคะ อืม รสชาติดี บอกเลยว่า อร่อยมาก นี่ค่ะ ต้นหอมต้มใครยังไม่เคย ยังไม่เคยต้มกินนะคะลองดู ใบสะเดาลวกค่ะ อืม ขมแบบมันๆอ่ะอร่อยมาก กินกับปลาดุกย่าง ซุปใบมะขาม อันนี้ดอกหอมลวกค่ะ สะเดาสดไม่รู้กินได้หรือเปล่า ลองดู ใครบอกว่า ลูกเนียงมีโทษนะคะ ลองไปดู สะเดาก็มีโทษค่ะ มิ้นว่าผักทุกชนิดมีโทษหมด ถ้าเรากินเยอะเกินไปอะไรเงี้ย น้ำปลาร้า ยอดอ่อนมาก ปลาดุกถ้าไปแกงไม่กินนะคะไม่ค่อยชอบกินชอบกินเฉพาะย่าง เอาไปแกงก็ต้องแบบ เขาเรียกนะ ต้องคนที่แกงอร่อยจริงๆอะไม่ถึงกิน <laughs> ปลาดุกอะ เจ้านี้เนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังซื้อมา <laughs> ไม่ได้ย่างเอง มีผักคลอดด้วย ใส่พริกป่นเยอะ อันนี้มิ้นทำไว้แล้วก็มิ้นเอาไว้ข้างนอกนะคะประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วค่ะ รสชาติยังอร่อยอยู่เลย ทำแล้วลองเอาไว้ข้างนอกดูแบบ เจ็ดแปด วันอะไรเงี้ย รสชาติยังดี ยอดสะเดากับ ปลาดุกเข้ากันมากเลย อร่อย แล้วก็น้ำพริกปลาร้า ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะพูดเลยว่าอร่อยมาก <laughs> นี่ค่ะ หนังมัน อืม ถ้าไม่ลวกนะคะขมมาก ลวกก็คือยังขมอยู่แต่ว่าไม่เป็นคนที่กินของขมได้ไง ตอนนี้มิ้นปลูกมะระขี้นกไว้ กำลังออกดอก เดี๋ยวจะเก็บสดๆมากิน พื้นที่ที่กรุงเทพบ้านมินอะพื้นที่อันน้อยนิดมินก็ยังจะปลูกนู่นนั่นนี่อีกนะ เพราะ หมู่บ้านมินอะมันเป็น ข้างหน้ามันเป็นส่วนกลางนะ เขาปลูกดอกคงดอกเข็มไว้มินถอดออกหมดเลยแล้วก็มินก็ ไปปลูกดอกเอ้ยไม่ใช่ไปปลูกผักค่ะ จริงๆอ่ะข้างๆบ้านมินมีพื้นที่นะคะ แต่ว่าต่อเติมบ้านไง พอต่อเติมปุ๊บ หายไปเลย พื้นที่มินหายไปเลย พื้นที่ปลูกผัก ต่อเติมห้องแม่บ้าน เอา ห้องแม่บ้านแล้วก็ห้องเนี้ยห้องที่มินไลฟ์สดอยู่เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ห้องที่มินถ่ายคลิปอะเป็นห้องต่อเติม ปลาดุกหอมอะ ทุกคน ไปลองดูนะคะซุปใบมะขาม อร่อยมาก เดี๋ยวจะกินใบมะขาม เปรี้ยวมาก เปรี้ยวกับใบกระเจี๊ยบอีกอะ ผักเหลือเนี่ยพรุ่งนี้มินต้องกินข้าวกับนี่แหละ กับข้าวเดิมแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป ปลาหล่นลงไป ไม่เป็นคนที่ชอบกินหัวปลานะ ยกเว้นปลาดุก <laughs> ปลาดุกนี่ไม่มีเนื้อเลยอะ เป็นกะโหลกเลยอะ เมื่อก่อนใครไม่ผู้ใหญ่หลอกมิ้น เขาบอกให้กินหัวปลาดุก เยอะๆ จะได้ฉลาด โดนหลอกเพราะว่ามิ้นไม่ฉลาด <laughs> แล้วก็ ให้กินหาง มิ้นเพิ่งมารู้ตอนโตว่าโดนหลอกเหมือนกัน ส่วนหางอะคนเขาไม่ค่อยชอบกินเพราะว่าก้างมันเยอะ ปลาแบบบ้านนอกอย่างเงี้ยค่ะ เวลาแกงอะหางมันนี่คนจะไม่ค่อยกินคนจะกินแบบว่าช่วงกลางช่วงหัวอะไรเงี้ย กินข้าวกันก็คือ มันก็จะแย่งหางตลอด อยากว่ายน้ำเก่ง ถามว่าว่ายน้ำเป็นไหมเป็นแต่ไม่เก่งหรอก <laughs> เคยเคยเกือบจมน้ำตายครั้งหนึ่งมิ้นเป็นคนที่ไม่สามารถว่ายน้ำแบบนานๆได้ แต่ว่าว่ายได้นะ เป็นคนว่ายน้ำเป็นแต่ว่า มิ้นเคยนั่งเรือแล้วเรือคว่ำค่ะ นั่นแหละ เกือบตาย โอ้ปะหัวก็หัวจริงๆนะ ไม่มีเนื้อเลยอะ หอมมาก อืม ใครทำซุปใบมะขามอย่าเผลอต้มนานนะคะต้มนานนี่คือเปรี้ยวเลยนะคะ ต้องต้มแบบ ต้องต้มไปแล้วก็ชิมไปว่ามันเปรี้ยวหรือยังอะไรเงี้ย อันนี้คือกำลังพอดีเลยแบบเปรี้ยวกลมกล่อม ได้กลิ่นของปลาหมึกแห้ง อร่อยมาก ปลาหมึกกระตอยค่ะ ปลาหมึกเวลาเอาไปต้มมันเด้งมาก ซุปอันนี้กินแล้วมันมันซดแล้วมันหยุดไม่อยู่ค่ะ มันอยากซดเรื่อยๆ อร่อย มิ้นจะบอกว่าน้ำพริกอันนี้มิ้นสามารถกินได้แบบทุกวันเลยนะ คืออร่อยมาก วันไหนที่มิ้นไม่ได้ทำคลิปใช่ไหมคะ น้ำพริกเก่าๆนี่แหละ มิ้นก็ เวลามิ้นไม่ได้ทำคลิปแบบมิ้นไม่ได้กินข้าวกับมือนะคะ มิ้นกินข้าวกับมือแค่เวลามิ้นถ่ายคลิปแค่นั้นเอง ก็คือมิ้นก็จะใส่ รู้ไหมว่าทำไมมิ้นไม่กินข้าวกับมือ กินข้าวกับมือกินข้าวได้เยอะค่ะ คือถ้า ถ้ามิ้นกินข้าวกับช้อนอะ มิ้นกินข้าวแบบนิดเดียวเองค่ะ แล้วก็มิ้นก็ มิ้นก็เอาน้ำพริกใส่ลงไปแล้วก็คลุกๆแล้วก็มีผักอะไรก็ใส่ใส่แล้วก็แบบคือกินในถ้วยเลยค่ะ ง่ายๆ มิ้นเป็นคนที่กินง่ายมากเลยนะ เวลาทำคลิปเนี่ยก็คือแบบผักมันก็จะดูอลังนิดนึงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายคลิปอะก็คือผักหรือว่าอะไรเงี้ยคือแบบมิ้นกินข้าวเหมือนแบบบาตรใส่บาตร <laughs> ก็คือรวมทุกอย่างเลยอยู่ในในถ้วยเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ อืม ก็เป็นประมาณนั้นแหละ ไม่ได้เอามาแยกถ้วยแบบนี้ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาดูคลิปของมิน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ